สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเก็บคอเสื้อนะคะ อันนี้เป็นคอเสื้อ และอันนี้เป็นไหมที่เราเหลือจาก ที่เราเหลือจากตอนต้นคลิปมานะคะ ตอนที่เราเริ่มถักห่วงนะคะ เหลืออยู่แค่นี้ เราก็เลยเอามาต่อไหมตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าไหมอันนี้มันจะเป็นดิ้น เป็นไหมปักนะคะ มันจะเวลาเก็บจะเก็บลำบาก ก็เลยมาใช้ต่อเอาแบบนี้นะคะ เราก็มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากห่วงที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับตรงนี้นะคะ ตรงที่เชือกนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปหนึ่ง โซ่สอง แล้วก็โซ่สาม ถักโซ่สามนะคะ ให้ให้เชือกปมอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปหนึ่งครั้ง ในช่องเดิมนะคะ ถักพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งให้ปมอยู่ด้านหลังนะคะ จะได้มองไม่เห็น นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ในช่องเดียวกันอย่างนี้ นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เว้นไปหนึ่งห่วง ลงห่วงถัดไป ถักพอหนึ่งคอสองครั้งเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอ สองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ในห่วงเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นไปหนึ่งห่วง ลงห่วงถัดไป ลงห่วงถัดไปก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นไปหนึ่งห่วงนี่นะคะ หนึ่งห่วง แล้วมาห่วงถัดไปนี่ ก็เหมือนเดิม ถักพอหนึ่งคอ สองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง ในห่วงเดียวกัน ก็ถักไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะ จนชนรอบ ก็พอหนึ่งคอสองครั้งโซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง และระหว่าง ระหว่างแต่ละชุดมีโซ่หนึ่งขั้น แล้วก็เว้นไปหนึ่งห่วง แล้วก็เข้าห่วงถัดไป ก็ถักเหมือนเดิมพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้ง ถักไปจนรอบเลยนะคะ แล้วก็ถักมาชนรอบแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปชนรอบตรงโซ่สามที่จุดเริ่มต้นนะคะ ชนรอบ แทงลงไปแล้วดึงผ่านออกมาเลย แล้วก็แทงลงไปที่หลักถัดไปนะคะ บนหลักพอหนึ่งคอหลักถัดไป แล้วก็ ลอดห่วงผ่านออกมาเลยนะคะ จนถึงในโซ่นะคะ ในโซ่ก็ลอดห่วงออกมาหนึ่งครั้ง แล้วก็เริ่มโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง รวมโซ่ด้วยเป็นสอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาที่โซ่สองตรงนี้นะคะ ถักเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้ง ในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง <coughs> ทำเหมือนกันทุกช่องเลยนะคะ อันนี้ก็มาช่องที่โซ่สอง อันนี้ก็ถักพอหนึ่งคอ สองครั้ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดิม แล้วก็โซ่หนึ่งขั้นแต่ละชุดนะคะ ก็ถักไปจนชนรอบเหมือนกันนะคะ ถักไปเลยนะคะ เราก็มาชนรอบนะคะ ด้วยโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็แทงลงไปตรงโซ่ที่สามที่จุดเริ่มต้นนะคะ ลอดห่วงออกมาเลยนะคะ แล้วก็ไปที่หลักถัดไปพอหนึ่งคอหลักถัดไปนะคะแทงลงไปบนบนหัว แล้วก็ลอดห่วงออกมาเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปในโซ่สองลอดห่วงออกมานะคะ แล้วก็เริ่มแถวต่อไปโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดิม แต่นี้เราไม่ต้องมีโซ่แล้วนะคะ อันนี้แถวแถวที่หนึ่งแถวที่สองจะมีโซ่หนึ่งขั้น แถวที่สามกับแถวที่สี่ถักเหมือนกันนะคะ คือไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะคะ ใช้ถักพอหนึ่งคอไปแต่ละช่องเลยนะคะ แต่ละชุด หนึ่งชุดก็พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสองครั้งเป็นหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีโซ่ขั้น ก็ถักชุดต่อไปในช่องถัดไปเลยนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็ช่องถัดไปไม่ต้องมีโซ่ขั้นเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะสองแถวนะคะ ถักเหมือนเดิมเนี่ยนะคะสองแถว พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้งสองครั้ง ถักไปทุกช่องเลยนะคะ ไม่ต้องมีโซ่ขั้นระหว่างแต่ละชุดนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ถักไปสองแถวนะคะ แถวนี้กับอีกแถวหนึ่งถักเหมือนกันนะคะ อันนี้เราถักมาครบสองแถวแล้วนะคะ แถวที่ไม่มีแต่ละชุดไม่มีโซ่ขั้นนะคะ เราก็มาชนรอบตรงโซ่สามที่จุดเริ่มต้น ลอดห่วงออกมาเลยนะคะ แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดเชือกได้เลย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ คอเสื้อคอเสื้อก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มถักแขนเสื้อนะคะ คอเสื้อก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย ต่อไปเราจะมาถักแขนเสื้อนะคะ เริ่มแขนเสื้อ แขนเสื้อตรงนี้นะคะ เราก็มาดู ว่าแถวต่อไปเรามาดูช่องด้านนี้นะคะอย่าอย่าดูใต้วงแขนนะคะเราจะ เราจะดูไม่รู้เรื่องถ้าดูตรงนี้นะคะให้มาดูช่วงนี้ช่วงลายนี้ ช่วงลายนี้ แถวต่อไป อันนี้มันสามหลักนะคะแถวต่อไปก็จะขึ้นสี่หลัก มีเม็ดสองข้างตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ข้างละสี่หลักนะคะ แล้วก็มีเม็ดสองข้าง แล้วก็โซ่หกนี่นะคะ หนึ่งเม็ด พอหนึ่งคอสี่หลักโซ่สองพอหนึ่งคอสี่หลัก แล้วก็หนึ่งเม็ดแล้วก็โซ่หกแล้วก็หนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอสี่หลักนะคะ เราก็มาเริ่มตรงนี้เลยนะคะ เริ่มที่ ลายแรกนี่นะคะ ลายแรกก่อนที่จะถึงตรงห่วงที่เราทำ ใต้วงแขนนะคะ แล้วก็เริ่มลายแรกจาก ตัวตัวเสื้อตรงนี้เป็นใต้วงแขนนะคะเราก็เริ่มตรงนี้ เริ่มจุดแรก เข้าไปตรงช่องที่จะทำเม็ดนะคะ โซ่สาม แล้วก็ทำเม็ด ทำเม็ดหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็โซ่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสี่ครั้งในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาทำเม็ดตรงนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่หก พอโซ่หกนะคะเราก็ข้ามมา ตรงจุดนี้เลยค่ะตรงห่วงแรกนะคะ ห่วงแรกนะคะก็ทำเม็ดหนึ่งเม็ด อันนี้ก็จะเป็นเม็ดอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะถักเม็ดหนึ่งเม็ดตรงห่วงห่วงแรก แล้วก็โซ่สอง พอช่องแล้วก็เว้นหนึ่งช่องมาที่ช่องนี้นะคะเว้นหนึ่งห่วงแล้วมาที่ตรงลาย ลายเดียวกันนะคะก็จะทำพอหนึ่งคอสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็โซ่สอง แล้วหนึ่งพอหนึ่งคออีกสี่หลักในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ลายก็จะตรงกับตรงอันนี้เป็นตัวเสื้อนะคะด้านล่างนี่เป็นตัวเสื้อ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ข้ามมาหนึ่งละหนึ่งช่องมาลงช่องเดียวกับตรงที่เม็ดนะคะทำเม็ดเหมือนเดิมเหมือนหนึ่งเม็ด พอหนึ่งคอสองหลักรวบพร้อมกันต่อไปก็โซ่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ มาที่ตรงลายที่เราจะทำเม็ดตามลาย ของเขาเลยนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ทำเม็ดหนึ่งเม็ด แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาทำพอหนึ่งคอสี่หลักตรงนี้นะคะตามลายเลยนะคะ ตรงใต้วงแขนเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เป็นลายของตัวเสื้อ ทำหนึ่งชุดแล้วก็โซ่หกแล้วก็ข้ามมาทำตรงที่เราทำ โซ่ไว้ห้าห้าเอ่อทำห่วงไว้ห้าห่วง ก็ห่วงที่หนึ่งก็ทำเม็ดนะคะเว้นเป็นหนึ่งห่วง ห่วงที่สองก็พอหนึ่งคอสี่หลักมันจะตรงกับลายจะตรงกับตัวเสื้อนี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเสื้อใต้วงแขนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเม็ด แล้วก็ข้ามมา เม็ดให้ตรงตัวนี้ แล้วก็ถักตามลายได้เลยนะคะ พอหนึ่งคอสี่หลัก เพราะว่าแถวล่างมีสามหลักใช่ไหมคะหนึ่งสองสามอันนี้ก็เป็นสี่ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสี่หลัก แล้วก็โซ่สอง ทำเม็ด แล้วก็โซ่หก ตามแพทเทิร์นนะคะ ตามลายทำทำลายเหมือนตัวเสื้อนะคะ อันนี้ก็มาเม็ดนี้นะคะ คอหนึ่งคอสองหลักรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง และตรงนี้ก็มาทำพอหนึ่งคอสี่หลัก ข้างล่างเป็นสาม แถวนี้ก็เป็นสี่ เราก็ทำไปตามลายนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงชนรอบนะคะ
ใช่ เรากลับมาถึงได้แล้ว เขายังปลอดภัยดี ทำไมถึงกลับมาที่กำแพงล่ะ
โซ่สองแล้วก็มาทำเม็ด เสร็จแล้วก็ ก็เสร็จหนึ่งชุดแล้วก็มาชุดต่อไปแล้วก็ทำโซ่หก โซ่หกขั้น แล้วก็มาทำเม็ดตรงนี้ทำพอหนึ่งพอสี่หลักสองข้างตรงนี้ แล้วก็ทำเม็ดตรงนี้ แล้วก็โซ่หกตรงนี้ทำต่อไปนะคะ จนชนรอบนะคะ เราก็ใกล้มาชนรอบแล้วนะคะ นี่ก็พอหนึ่งคอสี่หลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอสี่หลัก ในช่องเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ทำเม็ด อันนี้ก็จะมาชนรอบนะคะ ตรงนี้เราจะต้องทำโซ่หกนะคะ แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เราต้องการที่จะให้ห่วง จุดเริ่มต้นของงานอยู่ตรง อยู่ตรง ตรงนี้นะคะ ที่เราจะทำพอหนึ่งคอสองเม็ดตรงนี้นะคะ เราก็ใช้โซ่สอง โซ่สองนะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มสามครั้งนะคะ แทงลงไปที่ตรง จุดเริ่มต้นคือเม็ดนี้นะคะ ที่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละสอง ปลดสอง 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 นี่นะคะ แล้วเราก็ขึ้นแถวต่อไปนะคะ โซ่สาม ทำเม็ดแรกนะคะ ทำเม็ดแรกก็แทงลงไปที่ช่องเดิม ปลดออกสอง ปลดออกสอง เป็นหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็แทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ช่องที่ใกล้ๆกับ เม็ดแรกนะคะ ทำเม็ดที่สอง แทงให้ ลงไปตรงตัวล่างนะให้ข้างบนเป็นสองเส้นนะคะ แล้วก็ ทำพอหนึ่งคอสองครั้ง ก็จะเป็นสองเม็ดตามลายแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่สอง แล้วก็ตรงนี้ที่สี่หลักนะคะเราก็จะขึ้นเป็นห้าหลัก พอหนึ่งคอห้าหลักนะคะ เราไม่ต้องทำเม็ดตรงนี้แล้วนะคะเรามาทำตรงนี้แทนนะคะตามลายเลยนะคะ อันนี้ก็พอหนึ่งคอห้าครั้ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกห้าครั้งในช่องเดียวกันนะคะช่องเดิม แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาตรงที่เราโซ่หกนะคะ แทงลงโซ่ที่สาม ทำเม็ด พอหนึ่งคอสองครั้ง รวบพร้อมกันนะคะ คงจำกันได้นะคะว่าทำยังไงนะคะคือพันหนึ่งครั้งนะคะแทงลงไปในโซ่ถัดไป ดึงขึ้นมา พันหนึ่งครั้งนะคะเอาใหม่นะคะ พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในโซ่ถัดไป ดึงขึ้นมาเป็นสามเส้นปลดออกสอง แล้วพันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งแทงลงไปที่เดิม ดึงขึ้นมา ปลดสอง แล้วก็ปลดหมดเลย เรียกว่าหนึ่งเม็ดนะคะ ก็โซ่สอง แล้วก็มาทำพอหนึ่งคอห้าครั้ง ตรงนี้นะคะ ก็ทำลายก็เหมือนที่ตัวเสื้อที่ทำตัวเสื้อนะคะลายก็เหมือนกันนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของแขน แล้วก็ถักลายริม เหมือนชายเสื้อนะคะริมแขนกับชายเสื้อนี่เหมือนกันนะคะ นี่ก็โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคออีกห้าครั้ง นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้ก็ก็จะเหมือนตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยเหมือน ต้องดูตรงตัวเสื้อนะคะเนี่ย ก็จะเหมือนตรงนี้ นะคะเป็นสองเม็ดแล้วก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งตรงกลางแล้วก็เป็นพอหนึ่งคอสองสามสี่ห้าแล้วก็เหลือสี่สามสองหนึ่งไปเรื่อยๆตามแพทเทิร์นเลยนะคะ ตัวนี้เราก็สอนครบหมดแล้วนะคะทั้งตัวทั้งแขนทั้งคอ ทั้งชายเสื้อนะคะ สอนครบหมดแล้วนะคะ ก็หวังว่าคงทำกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ